สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับเกม Arma 3ครับกับ VyCire วันนี้เราจะมาสอนการขับเฮลิคอปเตอร์ครับวันนี้ผมกำลังขับเครื่อง MH9 ครับ Hummingbird ก็ในนี้เป็นเซิร์ฟของ Cat กิ๊บเกมนะครับก็ผมจะมาสอนเทคนิคการขับเฮลิคอปเตอร์สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ต้องการจะขับฮอนะครับ โอเคครับเราก็สตาร์ทเครื่องยนต์โดยการหมุนเมาส์ที่ ลูกกลิ้งครับ ลูกกลิ้งของเมาส์แล้วก็กด Engine On ก็ได้หรือว่าจะ Left Shift ของคีย์บอร์ดก็ได้ครับแต่ผมถนัด Left Shift มากกว่า เรากดหนึ่งครั้งก็รอให้ เฮลิคอปเตอร์มันสตาร์ทเครื่องยนต์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ตอนนี้ผมปรับเสียงเกมเบาหน่อยเพื่อนๆอาจจะไม่ได้ยินมากนะครับเพื่อที่จะให้เวลาผมพูดใหม่แล้วได้ยินชัดเจนมากขึ้นนะครับ โอเคตอนนี้เครื่องก็ค่อยๆขึ้นฮะถ้าเกิดเรากด Shift ครับผม เครื่องก็จะลอยขึ้นนะฮะ Shift เพื่อนๆอาจจะเห็นมุมซ้ายใช่ไหมว่ามีลูกศรขึ้นลงเพราะขณะนี้เครื่องกำลัง hop อยู่นะครับภาษาการบินเรียกว่า hop ถ้าเกิดเรากด Z โอเคเครื่องมันก็จะ slow down ลงมานะฮะค่อยๆลดระดับความสูงลงมาจาก2เมตรเหลือ1เมตร 1เมตรเหลือ0เมตรโอเคแล้วก็จอดสนิทการกด hop ก็คือกด X นั่นแหละครับก็คือการเหมือนเราคล้ายๆเราทิ้งสมอครับเครื่องก็จะล็อกไว้ให้พอเทคนิคการบินของเกม Arma 3นี้เฮลิคอปเตอร์ก็จะบินแบบนี้นะฮะโดยใช้เมาส์หรือคีย์บอร์ดก็ได้โอเคตอนนี้เรา พอเราจะบินครับเราก็กดตัว X ออกครับ ด้านซ้ายบนของเราก็จะเห็นว่าไม่มีลูกศรขึ้นลงฮะแต่ว่าเครื่องสามารถเคลื่อนที่อิสระได้แล้วโอเคครับการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเราก็กด W ครับ เครื่องก็จะโน้มไปครับเล็กน้อย เราสามารถกด Enter ขวาได้ครับเพื่อจะได้ดูมุมมองว่าในจอเป็นยังไงครับแต่ว่าฮอเครื่องลำเล็กนี้มันก็ไม่ได้บอกแบบความสูงลักษณะความสูงความเร็วอะไรฮะไม่เหมือนฮอลำใหญ่บางลำนะมันจะบอกเหมือนแบบในห้องนักบินโดยตรงครับนี่มันต้องรอดูเครื่องวัดครับผม โอเคเครื่องวัดอาจจะไม่ถามว่าเราสามารถกดตัว S ได้ครับ S ก็จะยกฮอขึ้นก็เหมือนเป็นการลดความเร็วเครื่องบินครับจาก 70 อย่างน้อยเหลือ 50 40 โอเคก็คล้ายๆกันสมมติว่าเราจะลงจอด โอเคฮะการมุมมองอีกทีนึงเราก็กดตัว alternate ได้ครับ alternate ซ้ายแล้วก็หมุนเมาส์นะครับเพื่อจะดูว่าโอเคลงได้ไหม โอเคลงได้เราก็กดลงครับอันนี้โอเคครับต่อไปครับผม แต่ถ้าง่ายสุดครับเพื่อนๆ กดตัว X ฮะจะลงใช่ไหมฮะ เราจะล็อกว่าลงตรงนี้กดตัว X โอเคเครื่องจะล็อกออฟไปแล้ว เราก็สามารถกด Z ได้กด Shift เพื่อวิ่งขึ้นได้โอเคครับต่อไปกดตัว A ครับผม เป็นการเอียงฮอไปด้านซ้ายครับ เปิด minimap ขึ้นมา minimap ก็กด Ctrl ขวา M ครับก็เป็น minimap กดตัว D ครับเครื่องก็จะเอียงไปด้านขวา โอเค แต่ว่าเอียงมากเอียงน้อยอยู่ที่เรากดนะครับบางทีเอียงมากเครื่องมันก็จะอาจจะลดความสูงมากไปด้วยครับเหมือนมันเสียแรงยกนะฮะ ก็ใช้หลักแอโรไดนามิกนิดนึงครับ โอเค ต่อไปครับผมถ้าเรากด ตัว Q ครับขณะที่เครื่องบินเหมือนลักษณะ hop อยู่เครื่องมันก็จะหมุนทางขวาหรือว่าถ้าสังเกตได้ชัดนะครับ ลองกดตัว X ให้เพื่อนๆดูครับ โอเคเริ่มบินละ มี hop แล้วนะฮะ เรากดตัว Q ครับเครื่องมันก็หมุนไปทางซ้าย กดตัว E ครับเครื่องหมุนไปทางขวานะครับ เราเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับแล้วแต่ความถนัดความชอบว่าใครอยากบินฮอด้วยใช้คีย์บอร์ดหรือเมาส์ โอเคฮะเดี๋ยวเราจะบินกลับไปจอดที่ จุดนี้นะฮะ รันเวย์04ครับผม โอเคครับ เราสามารถกดตัว D ด้วยแล้วก็บวกตัว E ได้นะครับ เครื่องก็จะหมุนไปในทิศทางที่ เราต้องการครับ หรือกดตัว A แล้วกดตัว Q ครับ มันก็เหมือนกับว่า เอียงไปด้วยเลี้ยวเข้ามุมไปด้วยอะไรเงี้ยครับ ในทิศทางที่เราต้องการมากขึ้น นะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะสนุกกับการขับฮอครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆ สำหรับเบสิกขั้นต้น สำหรับผู้ที่ต้องการขับฮอหรือว่า อะไรอย่างนี้นะฮะโอเคครับใกล้ถึงจุดปุ๊บ ถ้ายังลงแบบ โลไม่คล่องเราก็กดตัว X ครับง่ายๆเลย เครื่องมือทำการเหมือนเชิดหัวขึ้นครับ เหมือนคล้ายๆการทิ้งสมอครับ คือคำสั่งมันก็คือ auto hover on นะครับแต่นี้ถ้าเกิดเรา off ปุ๊บมันก็หายไป โอเคเราก็เอียงซ้ายเล็กน้อย เอียงขวาหน่อยนึงโอเคครับตอนนี้เหมือนจะเริ่มตรงแล้วนิดนึง โอเคลาก ถ้าเกิดจะดูพื้นที่ก็กด X ที่ผมบอกครับ ค่อยๆกดตัว Z ลงมาค่อยๆกดตัว Z ลง อย่าลงแรงนะครับลงแรงมากเครื่องก็ มีปัญหานะครับเวลาบินก็ อาจทำให้เครื่องระเบิดได้แล้วก็การจอดนะครับควรจอดในพื้นที่เรียบนะครับเพราะว่า ถ้าเราจอดในพื้นที่ลาดเอียงฮอมันก็จะ
ไปครับลุยลุย
เอียงขณะที่เราเริ่มบินขึ้นนะครับแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆ กดหลบไม่ทันปุ๊บเครื่องมันก็จะระเบิดเพราะว่าไปเกี่ยวต้นไม้หรือไปเกี่ยวหินนะครับ ก็
ใครจะเป็นไพลอตครับ
ขอให้เพื่อนๆสนุกกับเกม Arma 3ครับกับ VyCire ในการเทคนิคการบินฮอครับผม และขอให้สนุกกันเพื่อนๆสามารถไปเจอผมได้นะครับในเซิร์ฟ BKS Altis Life Thailand นะครับ ก็สวัสดีครับผม